สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนาอาปอ อยู่1/3ค่ะ
โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนมหาฤทัยค่ะ ชื่อปอม ชื่อว่าอาปอค่ะ
ชื่อปอมชื่อเล่นชื่อว่าโป แล้วชื่อจริงล่ะคะ
ชื่อจริง ชื่อว่าอลิสะสังแก้วค่ะ
โอเค แล้ววันนี้หนูจะมาแนะนำ เกี่ยวกับอะไรคะ
เกี่ยวกับผักปลอดสารค่ะ
ที่บ้านหนูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ผักชนิดแรก คืออะไรคะ อะไรคะเนี่ย
อันนี้ช่วยให้ร่าง
ชื่ออะไรชื่ออะไรมันชื่ออะไร
หนูเชื่อโปค่ะ
ใช่หนูชื่อโปแต่ผักเนี่ยชื่ออะไรคะ
ผักชื่อมะนาวค่ะ
มะ มะนาวโอเค มะนาวเนี่ย มีประโยชน์ยังไงคะลูก ไม่
ประโยชน์แบบ ร่างกายแข็งแรง
ร่างกายแข็งแรงเลยเหรอคะ แล้วมันมีลูกไหม ลูกกลมๆมีไหม
ไม่ มีค่ะ
ไม่หืม แล้วที่หนูเอาใส่น้ำเฮลบูบอยอร่อยอร่อยน่ะ มีไหมคะ
มีค่ะ
เวลามันมีโอ้ยอย่าไปดึงมันมันจะตายไหมมันจะเจ็บไหมจับเบาๆหน่อย แล้วเวลามันมีลูกกลมๆออกมาแล้วอ่ะ หนูเอาไปใส่อะไรคะ หนูไปใส่อะไรให้มันเปรี้ยวคะ รสชาติ
ใส่น้ำจิ้มค่ะ
ไม่ใช่ใส่น้ำเขียวน้ำแดงเนาะหนูใส่น้ำจิ้มเหรอคะ
ค่ะ
หนูกินน้ำจิ้ม น้ำจิ้มสามรสเหรอคะ
ใช่ค่ะ
มันไม่เผ็ดเหรอคะลูก
ไม่เผ็ด
อ๋อประโยชน์ของมะนาวคือใส่ในน้ำจิ้มสามรส
ใช่ค่ะ
โอเคอ่ะยิ้มให้กล้องหน่อย ยิ้มให้กล้องหน่อยค่ะ
ค่ะเข้าไป หนูอยากเข้า
อ่ามีที่บ้านหนูมีผักอย่างอื่นอีกไหมคะ
มีค่ะ
อ่าพา
ไปดูกันเลยค่ะ
พาไปดูหน่อยได้ไหมคะ มีผักอะไร อีกตรงไหนนะคะ
ตรงนี้ค่ะ ผักปลอดสารของหนูค่ะ
โอ้โหผักปลอดสารทั้งนั้นเลย อ่า
นี่ด้วยค่ะ
ว้าวแล้วหนูเป็นเด็กที่กินผักไหมคะ
กินค่ะ
โอ้โห เวลามีผักหนูไม่เอาผักออกเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไหนคะ
กินนะ กินนะ
อืม
กินได้ไหมอ่ะ กินได้ไหม
ก็หนูบอกว่าหนูกินผักได้ไงคะไหนกินให้ดูหน่อยคะ
อันนี้นะ
อ่า โอ้หนูกินแล้วกลืนเลยเหรอคะลูก
ทำไมมันเปรี้ยว
อ้าว
เผ็ด
ฮะเอาแล้วไปหาน้ำกินแล้ว <laughs> แล้วเด็กชอบกินผัก ข้างในบ้าน ข้างในบ้านอ๋อมีตรงนี้เหรอเอา โหขวดเบล่มเลย ทำไมผักมันถึงเผ็ดได้นะเนี่ย หนูกินผักเก่งมากเลยลูก เกือบจะกลืนแล้วนะเมื่อกี้เกือบจะได้นะ โอเค เก่งมากค่ะ บ๊ายบายกันค่ะ
บ๊ายบายนะ
บ๊ายบาย